เอ้ยเอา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 ไปแบบกูพี่แอ
ตาย
อยากโดนลิง
กูพยายามสอยมันอยู่
เอาเอา
เอาอย่าง
ตาย
ลิง
เอาลิง
ลิง
ลิง
ลิงว่า ไอ้เหี้ยขำกิ้งลิงกับหมาไอ้เหี้ยลิงควาย
เรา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 จะตีเลยนะ
โอ้โอ้ย
เอาออกไปลอง
เว้ยเฮ้ย
ออกไปออกไปออกไป
เรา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 
ออกไปกูบอกออกไป
ไม่มันอยู่ที่รถมันอยู่ที่รถมึงไปไหนมึงไปไหนไล่ใครอยู่
แม่
เอาคนเชียว
ออกไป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 
จาก
ออกไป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  ออกไปออกไปออกไป
ลิงข้างบนพ่อลิงข้างบนพ่อมึงเลย
อ่ะ
ไหนเกิดขึ้นเกิดขึ้นไหนจัดการให้กูจัดการให้กูจัดการให้กูจัดการให้ เก่งนะเนี่ยสัตว์
อุ้ยเหี้ย
เก่งนักเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาเอาพื้นโต๊ะพื้นแตกอ่ะ
ว้าว
เอ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนปลอดภัยอ่า
เหี้ย
มึงเชื่อมึงเชื่อมึงเชื่อว่าดีไม่ดีสี่ห้าเพล เราเล่นเราเล่นไม่หาหรอก
โอ้ โอ้ จัดการเหมยดิเหมยเหมยเหมือนเหมยไม่ค่อยเล่นยาระยะใกล้เลยเหี้ย
ไม่ตายฮะโอ้นะลงไปแข่ง
เดี๋ยว
ตาย
ตาตาสอง
เฮ้ยมันชุบมันชุบ
ไอ้ชุบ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 
เอาดิเบิร์ดมันดิ
ตาย
แทงมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยมันจะยิงนัดสุดท้าย
เฮ้ยกูหิวไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แทงมันแทงมันหายอ่ะดีแล้วอ่าดีแล้ว
แล้วมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยชิบหาย
ใครมา
เฮ้ยอ้าวเฮีย
แทงมาแทงมา
โอ้โหแม่ง
เอาดิเอา
เอาเอา
ไอ้เหี้ยวางกำแพงกันกูสัตว์
กูกู อันนี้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 ไม่คีย์บอร์ดหลุดเอ้ยสมองหลุดเอ้ยไม่ใช่
อันนี้กำแพงกันกูกำแพงกันกูไม่ผิด
แม่ตายแล้วว่าเอาโอยสารหน่อยได้ปะ
ตาย
สวย
เฮ้ยชุบเอาชุบ
โอ้โห ชุบไม่ทัน
โอเคชุบให้ชุบให้ สวย
อาวันมันเน็ก
ช่วยกู ไอ้มันแช่แข็งเป็นรีเลือดได้สัสมันมีรีเลือด
ดันรถหน่อยได้ปะออมไปกู
นะ
บ๊อบไป
มึงไม่เห็นเหมยป่ะเดี๋ยวกูตันให้เดี๋ยวกูตันเหมยให้เดี๋ยวกูตันเหมยให้
โอเค
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เฮ้ยแข็งแข็งเออแข็ง
โดนดอดกูตายป่ะน่ะ
ตายตายตาย
สองคนมันมันเร็วขึ้นปะ
ตายตายตายเขาเขาตาย
ช่วยด้วย แทงมาแทงมาโอ้
แทงมาแทงมาแทงมาไอ้เหี้ยมันอติใส่กูคนเดียวนะไอ้เหี้ยมึงแค้นอะไร
เขาเขา
ไอ้เหี้ยคนเป็นคนคนเล่นฟาร่ามันมันแค้นอะไรที่แบบว่ามันโดนโดนใส่เยอะเหรอ
เอ่อไม่มันน่าจะเป็นเพราะเออก็ก็เข้าก็เป็นเป็นอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยมึงเป็นตัวเดียวที่ฆ่ามันได้
จี้อยู่กูจี้หลังกูจี้หลังอยู่จี้หลังอยู่กูจี้กูจี้จี้กูจี้กูจี้
ธรรมดา อืม
จี
มันเป็นตัวที่สอยมัน้ได้มันมึงมึงมันมันตัดมึงก็เออดีสุดอะ สวย
เดียวเนอะ
ตามมัน
ช็อต
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณสำหรับคิวฟรีนะครับ
ไอ้เหี้ยฟาร่า
เฮ้ย เอาไหม เอามาเลย
Not so fast
เฮ้ยฟ้าฟ้าจะตายฟ้าจะตายสวย
เอาตายเอาเอาเอาเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เอามันมัน
เมอร์ตี้ตายเมอร์ตี้ตาย
มันขึ้นเอาหัวไม่ตีให้กูตี
กูช่วยกูช่วยกูเฮ้ยช่วยกู
เอาเฮ้ย
ไม่ได้เอาไม่ไม่ไม่ตายสามตายสามไม่เป็นไรตายสามไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาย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 
เป็นเหี้ยอะไรอะ
อี
ข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ยมันมานี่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 ตรงนี้
เอา
เอาเอา
อัน
เอา
กูโดนไอ้ดอนผลัก
มาข้างหลังข้างหลัง
กูอีกแล้ว
เอ้ย
ตายหนึ่ง
หัวตีแม่งเลยสัตว์ที่เหี้ย
สวยสวย
เฮ้ยเอาชุบไปเฮีย
เลย
มันจุ๊บมันจุ๊บมันจุ๊บสวย
ไปเถอะ
กูโซโล่ตีด้วยกูบ้าจี้เหี้ย
ไปตาย
ตายไปดินี่ไง นี่ไงบินไงบินไง บินก็โดนกูสอย
โอ้โห เฮ้ยออกตังค์เยอะสุดเลยเหรอวะ
เย่บอย
เนี่ยออมยังตึง
เย่บอย
นั่นแหละ นั่นแหละบินมาบินอีกบินอีก
เอาไหมเอาไหม
บอมโชว์
ไม่แพ้เอาเราเราเรา
ไอ้เอามันบอลได้แล้วอ๋ออ๋อโดดเล่นได้อย่างนี้อย่างนี้
หนึ่งสองสามโดด
ไม่ได้
ตายนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกชนมันอะ
สวย เฮ้ยเอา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 พี่ผักกูพี่แอ
ตาย
อยากโดนลิง
กูพยายามสอยมันอยู่
เอาเอา
ลิง
เอาไอ้
ตาย
ลิง
เอาไอ้ลิง
ลิง
ลิง
ไอ้
ลิงวะลิงไอ้เหี้ยขำกิ้งลิงกับหมาไอ้เหี้ยลิงควาย
ไอ้ควายไอ้
ตาย
มันโยนแล้วเนี่ยมันโยนแล้วป่ะ
เหี้ยเออ
โอ้
เอาโอ้ยสาเฮ้ยโอ้ยสาไอ้เหี้ยออไปสัตว์
กูไอ้
มันโยนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันโยนแล้วมันโยนแล้ว
กูไม่โยนกูโดนใส่ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ฝั่งมันฝั่งมัน
เอาประมาณเอาประมาณ
ฝั่งมันโยนหมดแล้ว เฮ้ย
เออ
ไฮไฮไลท์คือตอนไอโอมไอออมกระโดดตก
ถ้าใช่ถ้าใช่นี่โคตรเหี้ยนะ
อย่าอย่าอย่าให้เป็นวะโอ้อะไรวะ
เอาเฮ้ย ยัน
อู
อันตีพร้อมอันตีพร้อมอันตีพร้อม
้ มาร์คมาร์คทูเมตมาร์คทูเมตโอ้กูต้องเอ้ยออกไปออกไปให้หมด
เอาดิ เอามึงเปิดดิมึงเปิดดิเหี้ย
กูตายเหี้ยเมื่อกี้สัตว์กูตายกูเปิดแล้วกูตาย
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออกูลืมดู
อันตีเหี้ยอะไร
ไม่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 ไอออมมันจะตายไอไอออมมันจะตาย
กูตายสัตว์เปิดตีไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ออกไป
โอ้ยเหี้ย
ตกว่า
อ้าว เชี่ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปออกไปให้หมด
โอ้ยเหี้ย เอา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 ตัวยากู
โอ้ยเหี้ยมาติดกูเลย โอ้
ตาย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 สองตายสองตายสองโอ้ยตัวตะทิวตัวตะทิว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันเคาน์เตอร์โอ้โหมันเคาน์เตอร์พระไอ้เหี้ย
โอ้โห
สวยอะ ไปออกไปให้หมด
มึงเลิกมึงเลิกแบบว่าบีบคอยจีนนี่เฮียจีนหายใจไม่ออกอะไรเฮีย
เหี้ยกู
มันยิงไม่ได้เลยเหี้ยมันมันยิงไม่ได้เลย
เด้ กูกูอยากเข้าเส้นมาแต่ไอ้เหี้ย
เราคอเอาตอนอันนี้ไม่ไม่ค่อยเท่า
ดูไอ้นนท์ดิเหี้ยเงียบเงียบเงียบแบบเงียบชิบหาย
ไม่มันตัวโป๊ไปแล้วทำอะไรเฮียมันตัวตัวโป๊
ไม่กูทำอะไรโอ้ยกูยิงมันตายอุ้ยกูยิงอุ้ยกูยิงมันโดนอุ้ยกูยิงกูตายอุ้ยกูยิงมันโดนว่ะไอ้เหี้ยเว้ย
เอออย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยแบบเล่นอ่ะยิงกูยิงมันได้กูยิงมันได้กูยิงได้
ไอ้เหี้ยโอ้ย เออ
กูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้บอกอยู่เอ้ยกู
คอเอา
ช่วยกูด้วยอย่างเงี้ยอย่าง
กูยิงกูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ไอ้โป๊มา
เอออย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเหมยมาเหมยมาซ้ายเหมยมาซ้ายเหมยมาซ้ายเหมย
อ่ะ
โดนระเบิดโดนระเบิดกูโดนระเบิดกูโดน
เฮีย
กูจะตายเหมือนกัน
ระเบิดกู
เฮ้ยเฮียเจคิวเฮ้ยตายเอาเล่นเลยเล่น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 
จากไหนจากไหนจากไหน จากไหนจีวะจากกูจะคุยจากกูคุย
เล่นดิเล่นดิมึงไม่เล่นอ่ะมึงไม่เล่นอ่ะ
กูผิดกูผิด
เล่นอยู่นี่ไง
เอากูไม่เล่นเหรอแล้วกูไม่เล่นเหรอนี่กูทำอะไรอยู่
อย่างนี้ไงเล่นอยู่นี่ไง
เฮ้ยกูไม่เล่นหรอแล้วกูไม่เล่นหรอ
แล้วผมไม่เล่นเหรอแล้วผมไม่เล่นเหรอ
มึงเล่นดิ มึงเล่นดิเนี่ยมึงเล่นดิมึง
เล่นดีเล่นดี แฟงอยู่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 
ขอเฮียหน่อยดิขอเฮียหน่อยดิขอเฮียหน่อยดิ
แปลงพ่อมึงอะโดน
แม่กูกูตีแม่งออกไปออกไปออกไป
เอาไปหมด
อ๋อ
ออกไปหมดออกไปหมดออกไปหมดออกไปออกไป ไอ้เหี้ยแม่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 ตัวตัวแม่หัวร้อนอยู่พูดออกไปออกไป
ล่างมันมีอันติ เด็กในพาราดินน่ะไอ้มังกร
โอ้ย
อ๋อ
มาดิมาดิมาดิใครใครเอากันใครเอากันใคร
โอ้โหออม
ไอ้คนเลยอ่ะ
เอากันใครเอากันใครเอากันนะ เฮ้ยไอ้เหมยไอ้เหี้ยเหมย
ออม โอ้ยเอาเดี๋ยวมึง
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันเจอกันไปแล้ว
เดี๋ยว ไม่ฟัง
เออเออเออ
มันมากดสามสี่ให้กูกับกูทำไมวะมันกดสาม
ไป
มึงฟังกูมันกดสามสี่ให้กูไงอ๋อ
เออ
มันกดสามสี่ให้กู
เค็กเค็ก เค็ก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 
ไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้เหี้ยอยู่ขอบแบบรถอยู่ด้วยมันกดอันตีขอบแบบสามตัว
แล้วก็เราได้สายอติหน่อยดิ อติแล้วได้เกาะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโคตรถึกอ่ะ
ควายปกติมึงอันตีมึงก็ไม่ตายแล้วมึงเอาทำเหี้ยแต่ควายโคตรยาว
ตายเว้ยเฮียกู
โคตร
กูตายเฮียจะแบบยื้อไฟแบบเนี้ยไอ้เฮียกูอยู่คนเดียวแล้วกูตายกันนะ
ควายโคตรยาวอ่อนเลยเหี้ยควายแค่
นนคอเกมดินนคอเกมดี
กูบินไอ้กูบินแล้วกูบินไอ้น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
มันจะหมดขอขอเครื่องจอจอน
เว้ย เว้ยไอ้เฮีย
เอ๋ไม่เออเหมยมันไม่ตาย
เอาแม่งนี้แบบทำควยอะไร
โอ้ยเฮียโอ้โหมันตันฮิวเฮียได้อยู่ตายตายตาย
กูมีไฟตัดเลือดให้อยู่ตัดตัดตัดให้อยู่ตัดให้อยู่
โอ้
กับตายกับตาย
ไปไปเนี่ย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 
โอ้ยเดด for a bow
ไหวตั้งหนึ่งนาทีชิวๆเฮ้ยเอาไปดิเอาตัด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 
เฮ้ยตายแล้วตาย อ้าวอ้าวหัวแตกเลย
สวยอ้าวเอาอย่างนี้ยาว
สวยสวยสวย
ไปดิไปดิ
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อย่าง
ไออไออเข้าเลยอเข้าเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้ไปเลยไปเลย
โอ
ออมออ้มออม
ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ออมออมพ่อมึง
พาไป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 อ่า
ขอลงก่อนขอลงก่อน
เอา
อุ้ยอ่
เฮ้ย
อ้าว
าไอ้มันไอ้มันมัน
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันเป็นระเบิดเนี่ย เราต้องตีนะเว้ยเรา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 ต้องตีนะเว้ย
โอ้โอ้ย
เอาออกไปลอง
เว้ยเฮ้ย
ออกไปออกไปออกไป
เรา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 
ออกไปกว่าออกไป
ไม่มันอยู่ที่รถมันอยู่ที่รถมึงไปไหนมึงไปไหนไล่ใครอยู่
แอะ
เออเออเออ
เอ้ยสวย
เอ
โดนม่วง
สวย
อ
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
เฮ้ย
ผมไม่ตัดเลยกู
ไหนวะ ม่วงแล้วม่วงแล้ว
เอ้ยไอออกมากู
มามาเข้าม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 า
อยู่กูกูอยู่กูอยู่กู
อยู่อยู่กูอยู่กูอยู่กูอยู่มึงกูอยู่มึงกูอยู่มึง
อยู่กูอยู่กู
กูอยู่มึงกูอยู่มึงกูอยู่ไม่ไหวแล้วกูอยู่มึงไม่ไหวแล้วเฮีย
อยู่กู อยู่กู
นนไปนนไปเร็วนนเร็วไอ้นนเร็วไอ้นนเร็ว
อยู่กู อยู่กู
เว้ย เว้ยกูอยู่มึงไงเฮียกูไปแล้ว
เร็วเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังค์ไม่ห่างมาก
เฮียเฮียสายตีโลได้โลยันที่เขาไปอ่อนเลยเฮียมึงพูดถูกไหมปั๊บ
เป็น เป็น ไม่ตาม
กูกูบอกแล้วว่าปัญญาอ่อนมึงคิดมึงมึงลองคิดดูคือคือมึงตายอันตีสักกี่ครั้งไอ้เหี้ยน้อยอ่ะคือน้อยกว่าที่มึงชีวิต
ไป เฮ้ย
ออกไปออกไปออกไป
ไปออกไปออกไปออกไป
<laughs> นั่นลิงลิงข้างคนพ่อ
น่าจะน่าจะเสียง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 ยังเสียงหวานนี่เหี้ย เสียงหละเขาเรียกเสียงขาว
โอ้ยมันมาเล่นมาเล่นสายปลาไอ้เหี้ยปลามุมแมลง
กูก็ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้
เฮ้ยเอาขัง
เอา
เอาเฮ้ย
เอาขังแทง
เขาเข้าไป
อย่างนี้
เอาขังแทง
โดนเขา
เอา
เอาขังแทง
เข้าไปโดน
เอา
เอาขังแทง
เอาดิอ๋อโดนเข้าไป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 
เอาขังแทงเอาขังแทงไอ้เหี้ย
ไม่ดีดูไม่ดีดูไม่ดีดู
เฮ้ย
ไปดิไอ้หน้าหน้าตายให้แล้วเนี่ยเนี่ยกูฆ่าให้แล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 เนี่ยกูฆ่าให้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยมันตายหายหมดเลยไอ้เหี้ยอะไรวะ
แทงไปเลยแทงไปเลยแทงตัวเดียวมากูไม่ยอมกูไม่เรียบร้อย วายหมัดแดกพอดีมึง
ออกไปออมอ๋อมึงโดดเลยอ๋อ
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้
เอาขึ้นเอาขึ้นราคาดู
กระโดดขึ้นไปหลังคาไอ้เหี้ย ตายระเบิดตู้
เฮ้ย
อะไรจะหากูเหรอ
ไม่รู้
ล้อล้อหลัง
เฮ้ยเหี้ย
ล้อเฮียอะไรแบบ
เฮ้ยแมวกู
ล้อล้อ
ไอ้เหี้ยแมวกูไอ้สัตว์เกือบ
มากูมา
เฮ้ยสวย
ตายตาย
กู
สวยสวยสวย
ตาย
เอ้ยกูกลัวกูละน้ำแข็งอยู่กูละน้ำแข็งอยู่
โอเคโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ระเบิดระเบิด
กูละลายน้ำแข็งอยู่
ลงมาไม่อยู่ลงมาไม่อยู่วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
กูละลายน้ำแข็งอยู่กูละลายน้ำแข็งอยู่
ขอบคุณครับ
เอาโดดไปตายเลยเอาโดดไปตายเลย
เออ
ได้เลย
นี่
เอากูเลยโดด
นี่ ระเบิดมาก
ออกไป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  ออกไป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  ออกไปออกไปออกไป
ลิงข้างบนพ่อลิงข้างบนพ่อมึงก็เลย
ออกไปออกไปออกไป
หวยรั่วเลยแต่
ไอ้สัตว์มันต้องมันต้องกระโดดให้โดนบ่อยๆนี่หว่าไอ้เหี้ยหวยนายยาวสัตว์กู
ต้องออกไปออกไปวะ
ออกไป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 
เฮ้ยอย่าดิเหี้ยควาย
กินไม่ได้
กูไม่ กูไม่มีแรงเล่น อย่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวจัดไอ้เหี้ยน้ำตากูไหลอ่ะ
<laughs>
อย่ากูไม่มีแรงกูไม่มีแรง
เนี่ยหัวเราะทั้งน้ำตาเลย
อาติอาติมันไม่มีคำพูดไอ้ควาย
เว้นเว้นพ่อมึงแตกมึง มึงทำเหี้ย
เว้ยเว้นกูเว้นกูเว้นกู
โอ้ยกูหายใจไม่ออกกูหายใจไม่ออก
เออจะกินน้ำจะกินน้ำ กินไม่ได้
โอ้ย
กูหายใจ
โอ้ยโอ้ย
โฟกัสโฟกัสโฟกัสกูกูเข้าเลย
ทำทำไม เอากระโดดไปที่กระโดดไปที่กระโดดไปที่
มันพยายามยิงกูไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เออไอ้เหี้ยมึงยิงฟรีไม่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 มันจะ ให้มันทำเหี้ยอะไร
จังมันพยายามยิงกูอ่ะเออมันก็ยิงกูเลยไปดีเหี้ยมันยิงกูไม่ได้อ่ะมันมันมันพยายามอ่ะ
เอ้า
ก็ก็อ๋อกูกูจะตายโอเคยังไง
นั่งไว้นั่งไว้อ๋ออย่าเพิ่ง
โอเค
ซ้ายมา เดี๋ยวเราออกมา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 หนึ่งสองสามกูเป็นติไป
ไป อ๋อมาลุมกูอ๋อ
ตาย
อ๋อไอ้ดีพีเอสดีพีเอสสอง
ตายนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยว
ไป
ตัวอยู่เนี่ย ไอ้นนท์ระวัง
แทงตายแทงตายแทงแทงตาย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 
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่คุณโดนคุณกูช่วยอยู่ เฮ้ยสโนว์บอลสโนว์บอลสโนว์บอลสโนว์
ไปกันไปกัน
โอ้
บอล
โอ้
เฮ้ยไฟตะโฮไฟตะโฮมันอ้อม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 สามอ้อมสามกู
อะไรอัพให้
ไอ้กูรอดรถ
เฮ้ยเหี้ยกูไปเลยอัพโดน
โอ้โอ้กูตายอ้าวเอาไปอ้าวกูโดนหินทับตาย
อะไรมึงไม่มีใครตีติดไฟ
โอ
เฮีย้
โอ้
ซีฟา
ถอยมา
อัพไปแล้วไปแล้วไปแล้วอัพไปแล้ว
ออมสัตว์
ฮะ
ทางแรกอยู่ขวา
ออกมาโดดทำไมอะไร เอ้ย
ตีเอาไปเอาไปเอาไป
ไอ้ออมอย่าไอ้เหี้ย
กูจะตายกูจะตายเอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยแข็งไหมแข็ง
มีตี้เข้าเข้าด่วนเข้าด่วนมีตี้กูมีตี้
แก
กวนตีอยู่กวน
โอ้โห
ตีอยู่กวนตีอยู่กวนตีอยู่เอาใหม่ดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมวกูไม่อยากจะ
เอาไม่ตายหรอกควยมึงเป็นแท้งมึงไม่ตายหรอกควยแค่นี้แค่ร้องควยร้องก็จะตายเหี้ย
เดี๋ยวกูตายเหมือนตอนนั้นนะไอ้เหี้ย
ควยโอ้เหี้ยพ่อมึงมาหมดเลย
ขอตีเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูสาวตีไอ้เหี้ย
เฮ้ยเล่นได้อยู่นะ
เล่นอยู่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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหคิวอีไปแค่นั้นอะ
พี่ไปเอากู
โอ้
เออ
แพ้ว่ะไอ้เหี้ย
อะไรอีกคำมิงแสงเป็นอะไร
ยังไงเหี้ย
อือ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่กิ้งไม่กิ้งไม่
เอาไม่ดิเอานี่เอาไม่ก่อนเลยเอาเอาไม่ก่อนเอาไม่ก่อน
เฮ้ยโอ้ไม่แข็ง
โอเค
ทำเหี้ยอะไร
โอ้ยไฟตะโฮไฟตะโฮ
ที่เก่าเดี๋ยว
ระวังรถระวังรถ
ไอ้ทางใต้ทางใต้ทางใต้
เออดิเอาดิ
เอามันกดให้โดนคนเดียวมันกดให้โดนคนเดียวมันกดให้โดนคนเดียว
ไอ้ เลยไม่ไต่มาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ พ่อมึง
กูเพิ่งเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สัส
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอเค โอเคที่หาเพื่อนปั๊มจะอยู่กูที่ปั๊มไปกอดกูเลยสัตว์
จะตายเหี้ยโคตรเลย
สวยสวย
ปาระเบิดไหม
เราเดินห่วงเราดิ
บ๊อบไปนู่นบ๊อบ
จะเป็นมันตายหมดอ่ะ
ตาย
เอาอันแรกทีมอะไรอ่ะ
ตัว
โอเคสวยเหี้ยออกไปออก
ออกไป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 
ออกไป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 
ออกไปออกไปออกไป
เออนั่นแหละป้าเก่งมาก
เออสวย
กิ้งกิ้งหนีกิ้งหนีตาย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 
เฮ้ยเหมยเฮ้ยเอาเหมยเอาเหมยเอาเหมยมันจะตีมันจะเอาเอาเอา
เอาไปดิ อ่า
อ้าวเห็นปะไอ้มัน
เอาเอาเอาช้าเหรอเอาช้าเหรอ
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอ
ควายเว้ยมันควายเว้ยควายเหรอควายเหรอ
โอ้
สมองไหลเลยเฮียตั้งแต่เจอออกไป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  ตายเอาแล้วมึงแลกเฮียเลยขนาดเลยเว้ย
เอาแต่แต่เหมือนกูจะไหม้ว่ะ
ไม่ไม่สองสองตอนเนี้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาฮิวแล้วออฟเล่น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 เราอยู่
เล่นดิเล่นเล่น
อ่า
ข้างล่าง
เล่นเล่น
เฮ้ยเฮียโอ้โหตาทิวโอ้โห
โอ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วแบบกูไม่ได้ยืนใกล้ด้วยนะไอ้เหี้ยกูยืน
ต้องต้อง
เฮ้ยเฮีย
อะไรเราเหี้ยเราตายเรื่อยๆเลยเหี้ย
ไกลอยู่
อ้าว
ตายตายตายได้อยู่ได้อยู่
เมียเต้
ไม่ได้หรอกฆ่าไม่ได้ไม่
พี่อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ย
ฮิวนานอย่างวะเฮ้ยเฮียโอ้โหต้องตีเลยออกไปออกไป ไปเฮียออกไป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  กินกินกิน ยิงไงยิงไงยิงไง
เฮ้ยเหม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 ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
มันกิ้งแล้วมันกิ้งไปแล้ว
แข็งแข็งตัวเองแข็งตัวเอง
กูบล็อกไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเรา เว้ยเราเราเพิ่งเริ่มดันเหี้ยโคตร try hard เลยยัดแม่
เฮ้ยอันติ
ให้ตายให้ตาย
เฮ้ยทางไหนทางไหนทางไหน
เอาไม่มีใคร
เอา
เอาไม่เอา
ใครอยู่ไงไม่มี
เอาเอา
มันไล่มันมันไม่มันไล่มัน
ใครอยู่ไง
มัน
อัน
เอาได้
อันติ
ตีเหมยกับอันตีจังแรดมันไล่มันไล่